ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนเสริมประสบการณ์ สัปดาห์นี้ เราจะเรียนรู้หน่วยที่ สิบห้า อาชีพในฝัน โดยคุณครูณัฐยาผสมเงิน โรงเรียนมารีพิทักษ์ สาระการเรียนรู้ เด็กๆได้เรียนรู้ เกี่ยวกับชื่ออาชีพต่างๆ มีทั้งคุณหมอพยาบาล พ่อค้าแม่ค้าตำรวจ หรือว่า ชาวนา ชาวไร่ชาวสวนนะคะ อันนี้คือชื่อของแต่ละอาชีพ การแต่งกาย วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ทำงานของแต่ละอาชีพ เรามาดูนะคะ โรงเรียน เป็นสถานที่ทำงานของคุณครู หรือภาษาอังกฤษว่า school เด็กพูดตาม school แปลว่าโรงเรียนนะคะ ต่อไป hospital แปลว่าโรงพยาบาล เป็นสถานที่ทำงานของคุณหมอ เวลาเด็กเด็กหรือคุณพ่อคุณแม่ไม่สบายก็ต้องไปที่โรงพยาบาล ต่อไป โรงงาน เป็น สถานที่ทำงาน ที่ผลิตสินค้าส่งออก ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองไทยในเมือง ในประเทศหรือว่าออกนอกประเทศนะคะ เราก็จะผลิตที่โรงงาน ต่อไปสถานที่ต่อไป ตลาด เป็นสถานที่ขายของ เกี่ยวกับอาชีพแม่ค้าพ่อค้านะคะ เวลาเราจะไปซื้อกับข้าวเราก็ต้องไปตลาดนะคะ อาชีพต่อไป สถานที่ทำงานของเกษตรกรหรือชาวนา ก็จะเป็นที่ทุ่งนานะคะ เป็นที่สวนนะคะ เป็นสถานที่ทำงานของ ชาวนา สถานที่ต่อไป ร้านอาหารก็จะเป็นสถานที่ทำงานของ เชฟพ่อครัวแม่ครัวนะคะ ส่วน อาชีพนี้เด็กๆอาจจะไม่รู้จักแต่คุณครูจะบอกนะคะ เป็นอาชีพ แอร์โฮสเตส ทำงานอยู่บนเครื่องบินนะคะ สถานที่ต่อไป สถานีตำรวจ เป็นสถานที่ทำงานของตำรวจนะคะ มีเหตุด่วนเหตุร้าย เราต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ ส่วนข้างๆ สถานีตำรวจก็จะมี ร้านอาหาร ร้านกาแฟ เป็นที่ขายของขายกาแฟนะคะ ส่วนสถานที่ตรงนี้ที่มีคอมพิวเตอร์เยอะๆเขาจะเรียกว่าออฟฟิศ เป็นสถานที่ทำงาน
แหมยันไปก็เนี่ย
เกี่ยวกับ
เนี่ย
บัญชีเอกสารต่างๆนะคะ
รถ หน้าแบบใหญ่ไปยันนู่น
ส่วนตรงนี้จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
ยันบ้านเลย
เป็นที่ขายของนะคะ
เจ๊ก็ดูเจ๊เลยยันนอกอ่ะบอกแบบล่อนเลยอ่ะ
คุณค่าพระวรสารเกี่ยวกับความรัก
แข็ง
พระเยซูสอนให้เรามีรักแท้นะคะ
แล้วฝนจะตกอะ
เป็นความรักที่ไม่เห็นแก่ตัว และความกตัญญู พระเยซูตรัสชมเชยผู้ที่ได้รับการรักษาจากโรคภัย ที่กลับ มาขอบคุณพระองค์ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ทำงานของแต่ละอาชีพแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ